หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมแพรวพราว มวยเด็ด789ครับมีรายการขึ้นวันที่ 12 มีนาครับเจอกับเพชรศิลาเนาะวออนุชาครับ ฝากติดตามผมด้วยครับช่อง True4U ครับ
คลิปนี้นะครับ YouTube Nattee Channel นะครับพามาดูแพรวพราว มวยเด็ด789นะครับต่อยหมัดครับสปีกหมัดกับอาจารย์จิมมี่ไฝแดงนะครับ มือเป้านะครับ นี่คือเจ้าคราฟแพรวพราว มวยเด็ด789มีรายการอยู่วันที่ 12 มีนาคม ศึก True4U มวยมันวันศุกร์ จะเจอกับนักชกรุ่นน้องนะครับเพชรศิลาวออุรชาดาวรุ่งนะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับตามสี่ไฟหลัง แพรวพราวนี่นะครับ ก็หยุดพักไปหลายเดือนครับ ตั้งแต่ต่อยกับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับพลาดโดนศอกหล่นครับกามล้าวนะครับรักษาตัวอยู่หลายเดือนนะครับ และก็เป็นรายการแรกนะครับหลังโควิดนะครับของแพรวพราว มวยเด็ด789เรามาดูครับแพรวพราวต่อยเป้าหมัดกับอาจารย์จิมมี่ไฝแดง ชมไปเรื่อยๆครับ อาจารย์จิมมี่มีสอนเทคนิคให้กับแพรวพราวหน่อยนะครับ วันที่ 12 มีนานะครับ มาติดตามนะครับแพรวพราว มวยเด็ด789นะครับเป็นคู่เอกนะครับ ศึก True4U มวยมันวันศุกร์จะเจอกับรุ่นน้องเพชรศิลาวออุระชา ในพิกัด 112 ปอนด์ FC แฟนคลับแพรวพราวติดตามนะครับ ครับก็เป็นการสอนต่อยเป้าหมัดนะครับสอนต่อยหมัดนะครับให้กับแพรวพราวนะครับ ก็ยังขัดๆนะครับก็เสริมเทคนิคนะครับ อาจารย์จิมมี่ไฝแดง แล้วนะครับแพรวพราวก็มาเตะเป้ากับอาจารย์30,000 พรทวี30,000เพชรยินดี ความรุนแรงนะครับของแพรวพราว เตะได้หนักมากครับแพรวพราว ดูความรุนแรงครับ เจ้าดีเซลเล็กนะครับเตะอยู่เป็นเพื่อนกับแพรวพราวนะครับ เป็นแข้งซ้ายครับแข้งทำมาหากินของแพรวพราวนะครับ เป็นนักมวยพันบูนะครับแพรวพราวพี่ดีอาคาเดมี่แพรวพราวมวยเด็ด789 30,000ก็เน้นลูกหนักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแทงเข่าหรือว่าเตะออกตีนก็จะเน้นลูกหนักๆให้กับแพรวพราวนะครับ ฟังจากเสียงนี่ก็บอกว่าแน่นมากครับเวลาเตะ มีทุกอย่างครับแพรวพราวหมัดเท้าเข่าศอกอาวุธคมทุกลูกครับ โดยเฉพาะหัวใจนี่เกินร้อยครับแพรวพราวมวยเด็ด789นะครับปากครับแพรวพราวมวยเด็ด789 12 มีนาครับพบกันครับ True4U มวยมันวันศุกร์นี่ครับมีแซวครับ เย้